เพราะว่าวันนี้เราไป
เรือยอชต์คุณดิว 250 ล้านจริงไหมครับ
ไม่ถึงประมาณ 248 พี่รู้ไหมเขาคิดค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมเท่าไหร่
ครับ
700,000
เห็นพี่ดิวบอกแค่เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยเท่าไหร่ครับ
300,000
แล้วก็มีค่าจอดด้วย
ค่าจอดเดือนละ 60,000
มีสตาฟประจำไหมครับ
เราต้องซื้อเป็นแพ็กเกจปีหนึ่งอ่ะประมาณ 800,000 ให้ออกเรือเดือนละ2ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าพี่ภูมิใช้หมดก่อนก็อีก 800,000 ระบบ2ตัวนี้ก็20กว่าล้าน สำหรับเรือไซส์นี้นะ
เกิดสองชาติอะ เกิดมาใช้เงิน20 ล้านยังไม่หมดอะบอกเลย
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับผม ปกติเวลาชวนออกกองจะไม่มาเยอะขนาดนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้เราไป
เรือยอชต์คุณดิว จริงแล้วก็เป็นหนึ่งในคนในกระแสสังคมที่มาแรงมาก
ใช่ เคยเห็นแต่ในโลกโซเชียลแคม
แล้วก็เราก็ติดตามเขามานานนะครับ
ค่ะ
ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ทานข้าวกันมา สรุปคือเขารู้จักเราด้วยอะไรรู้ไหม
ด้วยอะไรคะ
นี่ครับ นี่คือสะพานบุญของเราครับ ไม่รู้จิตใจอะไรคนแบบนี้ ชัดเจน
อาจจะไปดูรูปในไอจีอุมมา
ติดตามเพจครับอี
ติดตามเพจครับอีมาก่อน ก็เลยรู้จักอุมก่อน
ใช่ ปกตินี่คนอย่างคุณดิวนี่น่าจะดูพวกเพจลงทุนหุ้นนะครับ ไม่น่าเชื่อติดตามอูมามิก่อนที่ติดตามดีเจภูมิอีกนะครับ ก็นี้ก็นั่นแหละก็พี่ดิวก็เลยเชิญมาลงเรือเขาหลายคนได้ติดตามก็อาจจะรู้ดีนะครับว่าพี่ดิวเขาเป็นนักลงทุนที่ตอนนี้ถือว่ามาแรงที่สุดแล้วในโลกโซเชียล ก่อนหน้านี้มีรถซุปเปอร์คาร์อยู่ 20-30 คันแล้วก็ขายหมดเลย แล้วก็มาซื้อเรือ ซึ่งเรือนี้ก็ไม่ธรรมดาเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าซุปเปอร์ยอชต์ก็ได้นะครับ250 ล้าน โอ้ เรือเรา300เรายังไม่เอามาคุยเลย
300 ล้าน
300 บาท เนี่ยถึงละก็เรามากันที่โอเชียนมารีนาที่ลงเรือของเรามาเดี๋ยวเราไปเจอกับคุณดิว
Baby, don't stop. Got the key to the lock. We in our own zone. Make yourself at home. Get to know mine on the inside. Can meet at yours next time. And you Feel it fresh in lose control. You don't wanna go slow, for sure. We both already know.
พี่ดิวสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิวขออนุญาต
โอ้ยโอ้โหมากับล่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นการทักทาย
โอ้น้องสาวพี่ดิวอีกแล้ว ผมมีของฝากมาให้พี่ดิว
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าจะประมาณ
ร้อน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 
น่าชอบนะครับเอาเลยครับอันนี้แฟนผมนะครับอันนี้น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นุช อันนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆน้องนุช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ดิวเขาบอกว่าก่อนรู้จักพี่คือรู้จักพี่อูมาก่อน
ผ่านทางช่องทางไหนคะ
OnlyFans
ไม่มีค่ะ ไม่เคยทำค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่ดิวนำทางเลยครับนำทางครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้โหอลังการมาก เชิญครับเชิญครับเยอะหน่อยนะครับพี่ดิว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
พอดีตอนนั้นเห็น
สวัสดีครับ
ออกรายการพี่เป็ดจ้าบอกว่าเรื่อง น้ำมันพี่ดิวจัดการเองแต่ให้ผมเชิญน้องๆมาหน่อย
ได้เลยครับพอเลยได้เลยครับเติมไว้เต็มแล้วครับไปเราจะออกไป3 วันไม่กลับมา
ฮะ เดี๋ยวนี้3 วันเลย ทุกวันนี้คงจะไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้แล้วล่ะคุณดิว วีรวัฒน์ วลัยเสถียรลูกชายของดร.สุวรรณ วลัยเสถียรผู้เขียนหนังสือพ่อสอนให้ลูกรวยที่ยังถูกกล่าวถึงในปัจจุบันนี้นะครับคุณดิวเนี่ยทำงานแบบจริงจังมาตั้งแต่เด็กเลยก่อนจะเรียนจบด้วยซ้ำด้วยอายุ 19 ปีตอนที่คุณดิวเนี่ยอยู่ปี 3 พ่อของเขาได้มอบหมายให้ไปต้อนรับแขก VIP ชาวสิงคโปร์คุณดิวในวันนั้นน่ะเลยได้พบกับหุ้นส่วนธุรกิจปลาสวยงามและได้เกิดธุรกิจเพาะพันธุ์ปลาสวยงามส่งออกที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไงล่ะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 19 ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันกว่า 26 ปีโดยบริษัทนี้เนี่ยมีรายได้สูงสุดแต่ระดับพันล้านเลยนะครับคุณผู้ชม มา
แล้วก็
ขึ้นเบอร์ 1แล้ว
ขึ้นเบอร์หนึ่งขึ้นเบอร์หนึ่งอันนี้ฝากให้พี่ภูมิและทีมงานครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับครับแล้วก็
สำเร็จนอกกรอบก็คือหนังสือที่พี่ดิวเขียนเองครับไฟไหม้ป่ะครับพี่ดิวสัญญาณไฟป่ะครับ นะอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน
<laughs>
mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น bestseller เบอร์ 1ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมด้วยเดี๋ยวจะมีแจกให้ด้วยผ่านทางรายการ
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดอย่างนั้นสามารถหาซื้อได้ไหนพี่ดิว
ออนไลน์แล้วก็ร้านหนังสือทั่วไปแต่หนังสือทั่วไปมันหมดเร็วมากอ่ะมันแบบใช่
เอาเลย พิมพ์ไม่ทันเหรอ
พิมพ์ครั้งที่5แล้วพี่
โอ้พูดเล่นเนี่ย
เปิดมา2 เดือนพิมพ์ครั้งที่5แล้ว
พิมพ์ทีละ15 เล่มใช่ไหมครับ
ไม่2 เล่ม
<laughs> สรุปขายไปทั้งหมดได้7 เล่มครับผม
ครับผมแล้วก็อันนี้ร่มให้พี่ภูมิ2 คันเป็นร่มที่เป็นโลโก้หน้าผม
น่าจะเป็นล่มขออนุญาตดูได้ไหมครับ
<laughs> ได้เลย
นี่ครับทุกคนครับ
<laughs>
น่าจะเป็น
ตัวการ์ตูนเหมือนพี่ภูมิเหมือนกันนะคะนี่
พี่ดิวอวยพรให้รวยนะครับ
อ๋อนิ้วโป้งนิ้วโป้งแบบนี้
ใช่อันนี้เนี่ยอันนี้โป้เราบอกว่ารวย
รวย นิ้วโป้งบอกว่ารวย
ด้วย
อ๋อดีนะเนี่ยเรานี้เราเอาของมาให้พี่ดิวเหมือนกันนะครับโทษนะครับ อันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็น รุ่นอยู่นะครับผม <laughs> เราให้เขาเลเซอร์มาจริงแล้วเขียนเอาไว้เองนานแล้วไม่ได้ล่วงเกินเขียนไว้เองนานแล้วประดับบ้านไว้แล้วเห็นล่มพี่ดิวก็เลยคิดว่าน่าจะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
match กันเพราะก็น่าจะเป็นล่มรุ่นดูเหมือนกันวันนี้พาไปเที่ยวไหนครับพี่ดิวครับ
พี่ภูมิวันนี้จะโชว์ skill ตกปลานะครับเราจะไปตกนางเงือกกัน
ครับ เฮ้
เฮ้ย
ย
ขออนุญาตแม่บ้านนั่งรอที่นี่ก่อน
เดี๋ยว แนะนำก่อนอันนี้น้องนุชนะครับ
ครับสวัสดีครับเจ้านายใหญ่ครับเจ้านายใหญ่ครับ
อันนี้ แฟนผม นะครับ
ครับครับครับ
อันนี้ก็เพื่อนๆน้องนุชนี่อูมามิก็น่าจะรู้จักอย่างแล้วนะครับ
ครับ ครับครับครับ
เป็นตัวเฮ่ในรายการ
โอ้
ทีมงานของน้องนุชนะครับ
ผมขอภาพนิ่งได้ไหมนั่งอยู่ตรงกลางถือหนังสือให้มีผู้หญิงเยอะๆโอ้มันเข้ากับ
น้องจุ น้องนัน เรือมา
character ผมมากเลย ผมเหมือนก๊อปปี้มาจากตัวพี่เลยไหม
ผมมาก๊อปปี้การตลาดพี่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเรือก่อนนะครับ
ผมก๊อปปี้การตลาดพี่อยู่ ได้ครับพี่ดิวพี่กัปตันเหรอครับ
กัปตันครับกัปตันแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ พี่กัปตันอะไรครับพี่
กัปตันชายครับผม
พี่กัปตันชาย
ครับ
มันแถวนี้มันหาปลาได้ด้วยเหรอพี่กัปตัน
หาได้ตรงทะเลทุกที่ก็หาปลาได้แหละครับแต่ว่าเรือเราจะไป
พูดไม่ได้ด้วย
จบไหม
จบไหม
จบนะ
จบไหม
วันนี้ไอทริปเรือเกาหลีเมื่อเช้าเขาไปไหนกันน่ะ
เกาะเป็ดครับ
โอเคไปก่อนครับ
โอเค งั้นเกาะ งั้นเกาะเป็ดกันแล้วกันครับ ต้องไม่บอก พอเก็บเงินได้ระดับหนึ่งคุณดิวเนี่ยก็ไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เปิดอพาร์ตเมนต์ซึ่งรายได้ไม่ธรรมดานะครับแต่เขาบอกเขาปวดหัวกับผู้เช่าครับเขาเลยเกิดไอเดียที่ว่าเฮ้ยเราจะมาปวดหัวทำไมจะมาลงแรงทำไมถ้าเราไปซื้อหุ้นเนี่ยมีคนบริหารจัดการธุรกิจให้เราแถมรายได้พอๆกันเลยนะเขาเลยเลือกที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ลงทุนมาอย่างต่อเนื่องจนทุกวันนี้เนี่ยโคตรประสบความสำเร็จ โอเค
ข้างบนวิวดีครับเชิญ
มาขออนุญาตดูนะครับชมวิวหน่อยอันนี้กี่เดือนแล้วพี่ดิว
จะครบปีแล้วครับ
โอ้ เหมือนจะเพิ่งเห็นใน
ใช่แต่ว่าสังเกตเนี่ยซีดแล้วปีหนึ่งก็ทำสีทีหนึ่ง
คลิปรายการ แล้วก็ลงเคลือบใหม่ใช่ไหม
ใช่ มันโดนแดดเลียตลอดแล้วอย่างเงี้ยพี่ภูมิเราก็ต้องเปิดแอร์แม่งตลอด
เปิดให้ไม้อยู่นะ
เปิดให้คือจริงๆแม่งเสียดายตังค์แต่ว่าไม่เปิดมันพังหนักกว่า
เปิดให้เรือ ใช่ไหม
มันจะเสียมากกว่าค่าไฟ
โอ้
ใช่
เดี๋ยวต้องขอสัมภาษณ์หน่อยฮะเพราะธรรมดาแล้วปกติพี่ดิวเป็นคนที่คำนวณละเอียดนะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างกี่ฟุตครับพี่ดิวลำนี้
ใช่ ประมาณ85
85
20เขาเรียกเป็นเมตร25เมตร
25 เมตรแล้วก็เห็นในรายการของน้องโจ้
25เมตร ครับ
250 ล้านจริงไหมครับ
ไม่ถึงประมาณ248
โอเคเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแบบว่า
แต่ว่าค่าใช้จ่ายแฝงมันเยอะมาก
ใช่เรือมันน่าจะโหดค่าใช้จ่าย
ปีหนึ่งต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีหนึ่งพี่รู้ไหมเขาคิดค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่พี่
700,000
แค่
รถกระบะกูคันหนึ่ง
<laughs>
ซื้อกระบะได้ทีละคันเลย
หมายถึงว่า check up ปีหนึ่งอ่ะก็700,000
ใช่ไหม เห็นพี่ดิวบอกแค่เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยเท่าไหร่ครับ
300,000
เติมน้ำมันเต็มถัง300,000พี่โอม Jesus
ดาวบ้าน ดาวบ้าน
ดาวบ้านได้เลยแล้วก็มีค่าจอดด้วย
ค่าจอดเดือนละ60,000
โคตรตาย
เดือนละ
เออ
<laughs>
กูอยู่ได้ 3 เดือน
60,000
แล้วก็
มีสตาฟประจำไหมครับต้องดูแล
ก็คือเราต้องซื้อเป็นแพ็กเกจอะปีหนึ่งอะประมาณ800,000 800,000เนี่ยเขาก็คือรวมดูแลมีแม่บ้านทำความสะอาดให้ออกเรือเดือนละ2 ครั้ง
ออกได้แค่เดือนละ2 ครั้ง
ใช่
800,000
800,000แต่ถ้าเกิดว่าพี่ภูมิใช้หมดก่อนก็อีก800,000
ถ้าระดับนี้อาจจะแบบว่า
ไม่ครับเหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ ก็คือเรือทั้งหมดมีอยู่3 ชั้นเหรอพี่ดิว
ใช่มันจะมีชั้นนี้ไอ้เมื่อกี้ที่เราเข้ามาใช่ไหมเขาเรียกว่า saloon
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า flybridge แล้วข้างล่างจะมีห้องนอนอีก4 ห้อง
โอ้ที่คือ4 ห้องนอนเลย
ใช
ตีออก่นะระวังนะ
4 ห้องนอน
แล้วคือเราถามจริงมันชีวิตมันได้ใช้บ่อยขนาดไหนพี่ดิว
ก็ถ้าเป็นคนสไตล์เราก็บ่อยนะพี่
อ๋อเป็นคนชอบแบบว่ากิจกรรมเอาดอ
ชอบผจญภัยกิจกรรม outdoor
อ๋อ อันนี้อะไรเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
อันนี้เวลาฝนตกเราก็ไปขับข้างล่างไง
อ๋อคือเป็นสอง
ใช่สองที่ข้างบนกับข้างล่าง
อ๋อ
แดดร้อนฝนตกเราก็ไปหลบอยู่ข้างล่าง
ครับ
แต่ปกติถ้าวิวดีพี่ก็อยู่บนเนี้ย เนี่ย
แล้วนี่พี่ดิวก็คือขับเองขับได้เลย
ใช่แต่ว่าคือทุกครั้งออกก็จะมีกัปตันอยู่แล้วเวลาเราออกจากซอกเงี้ยพี่มันยากมากนะ
ครับ
คือไม่ใช่หรอกเดี๋ยวไปชนเรือคนอื่นเขา
อย่าไปชนเรือเขาใช่ใช่
เวลาเราออกเราก็ให้เขาขับขยับออกมาก่อนแล้วพอเราไปโล่งๆเราก็ขับนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่คือถ้าเกิดว่าขับเรือจริงแล้วมันไม่ได้ลำบากคือมีใบขับขี่เรือเหมือนกัน
อ่า
แต่ของผมของพี่ดิวได้
ประมาณ20 เมตรเป็นเรือใหญ่แล้วพี่
ผม24ผมยังไม่คุยเลย ฟุตนะฟุตนะ เราแค่นี้ ก็จริงๆแล้วก็คือใบขับขี่เรือส่วนใหญ่หลักการเดินหน้าถอยหลังแล้วก็มี
ถอยหลังใช่
parking นิดหน่อยนะ
จริงๆจริงมันยากตอนจอดพี่เพราะว่ามันไม่เหมือนรถเนี่ยเวลาเราหยุดอ่ะมันหยุดแต่เรือเนี่ยพอหยุดแม่งก็ไหลไหลไปให้ค่า
ครับ ต้องการให้ดีแล้วเรือซ้ายขนาดเนี้ยคุณคิดดูไปชนไปอะไรของชาวบ้านเขาขึ้นมา
ต้องกะให้ดี ใช่แล้วคืออย่างเนี้ยเราออกเนี่ยหนึ่งกัปตันแล้วก็มีเด็กเรืออีกสี่คน
ครับ สตาฟ ครับ
ก็คือต้องคอยมองทุกมุม แต่คือไม่แนะนำไซส์นี้ไม่แนะนำให้เขาออกเองอยู่แล้วเพราะว่าเวลาออกไปก็ต้องมีคนช่วยดูมัน
ครับ ครับ
ไม่เหมือนเรือเล็ก
ส่วนพัทยาเนี่ย
อันนี้คือออกคือขับออกแล้วเหรอคะ
ใช่กำลังจะออก
ไม่นิ่งจัง
อ๋อมันมี stabilizer ครับ
มือ คืออะไรคะ
<laughs> มันเป็นตัวช่วย balance ให้เรือมันนิ่ง
อ๋อ
อ๋อใส่ไอ้เขาเรียก gyroscope ไหมตัวนั้นไหมกลมๆนะไหม
ไม่ใช่มัน จะเป็นรูปตุ้มกลมๆ
กลมๆ gyro นะเขาเรียก
แล้วก็มี stabilizer fin สองตัวระบบสองตัวนี้ก็20กว่าล้าน
อ๋อมีด้วย
โอ้
สำหรับเรือไซส์นี้นะ
เช กูเกิดสองชาติอะ เกิดมาใช้เงิน 20 ล้านยังไม่หมดอะกูบอกเลย
<laughs>
ส่วนพัทยาคนไม่รู้นะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมีเกาะสวยๆเยอะมากแล้วเข้าไปดูน้ำเหมือนมาลดีฟเลยนะ
ใช่คือจริงๆอ่ะพัทยาถ้าพี่อยู่ที่ฝั่งอ่ะมันจะไม่ค่อยใสแต่ถ้าพี่ออกไปแค่ครึ่งชั่วโมงแม่งใสกิ๊กเลย
น้ำสวยมาก ครับ ใช่นิดเดียว
เออนิดเดียวใสกิ๊กแนะนำให้มาเที่ยว ไม่ต้องไปไกลพัทยาพอแล้ว
สวยมากๆสวยมากๆเดี๋ยวเห็นแล้วตก
สวยอะไรสวยพี่
น้ำธรรมชาติพี่ดิว
อ๋อน้ำโอเค
ทัวร์เกาหลีมา
อ๋อทัวร์เกาหลีเมื่อเช้า
สวัสดีครับสวัสดีครับกลุ่มชายฉกรรจ์นะครับน่าจะเป็น FC ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าเสพมากนะครับมันไม่ดีนะครับ ก็จริงๆแล้วเวลาขับเรือก็ไม่ได้อะไรมากเพราะมันไม่ได้มีเลนไม่มีอะไรแค่ดูเท่านั้นแหละนะว่ามีใครอยู่ข้างหน้าเพราะเรือส่วนใหญ่ก็คือตอนกลางคืนอ่ะเขาจะรีบกลับเข้าฝั่งนะกลัวไปเสยด้วยคนนู้นนี้แล้วเรื่องร่องน้ำอ่ะพี่ดิวต้องรู้ไหมว่าร่องน้ำตรงไหนเขาเรียกว่าอะไร
จริงๆมันเป็นทะเลเปิดร่องน้ำมันมีบอกอยู่ตรงนี้พี่ว่าเราควรจะไปทางไหนตื้นลึกหนาบางดำขาว
ลึก ฮะดำขาวด้วย <laughs> ดำขาวนี่ไม่น่าใช่งั้นตอนนี้ก็อยู่ประมาณ5
<laughs>
เมตร
ใช่
แล้วเรือลำนี้ท้องเรือมันสักกี่เมตรนะพี่
2 เมตรกว่า
อ๋อ2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่าก็คือถ้า4-5 เมตรก็ได้อยู่ต้องเริ่มระวัง
ต้องเริ่มระวังแต่ถ้าไปลึกก็
กี่ปีคะประมาณ5 เมตร
นั่นไม่ใช่ครับนั้น5 เมตร 5 เมตรปกติเป็นคนชอบคนกวนตีนไหมครับถ้าไม่ชอบก็เตะปากได้เลยนะครับผม
<laughs> ผมฝากพี่
แล้วก็โยนลงทะเล
พี่ปกป้องอุ้มหน่อยค่ะ
ภูมิเตะได้ไหม <laughs> พี่บอก
ปกป้องอุ้มหน่อยค่ะ ช่วยปกป้องหน่อย คือพี่ดิวมีแผนไหมว่าจะซื้อทะเลแถวนี้ไว้บ้างไหมคะ ซื้อพื้นที่ทะเลแถวนี้ ซื้อไว้ตรงนี้แบบเอ้ยมาทะเลพี่ดิวดีกว่าอะไรเงี้ยซื้อไว้
เขาเรียกว่าซื้อเก็บไว้เยี่ยวเล่นนะครับผม
ใช่
บางทีแบบปวดเยี่ยวขึ้นมา
ใช่
ก็จะได้แอนลงซะเลยโอ้เนี่ยเริ่มลึกขึ้นละ
เริ่มลึกขึ้นแล้ว6 เมตร7 เมตรแล้ว
อ๋ออันล่างสุดเหรอคะ
มันดูจากไอ้นี่ครับว่าแบ่งโซน
ครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะขออนุญาตทัวร์เรือแต่ว่า EP หน้าเราจะมาสัมภาษณ์พี่ดิวเกี่ยวกับวิธีการลงทุนแล้วก็ mindset ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้เพราะว่า mindset น่าจะสำคัญมาก
เราจะคุยกันเรื่องนี้รู้เรื่องเหรอพี่ดูจากหลักการแล้ว
มันน่าจะ พอแบบถูไถถูไถไปพยายามแถๆกันไปหน่อยพี่ดิว
<laughs>
ให้สาระต่อสังคมบ้าง
นี่เรือเราจะไปเกาะข้างหน้านี่เอง
ข้างหน้านี่ก็ถึงเลยใช่ไหมครับ
อีกประมาณ15 นาทีถึง แต่ผมเกรงใจไงผมขับช้า
ได้ค่อยๆไปพี่ดิวดูยังไงถึงได้ปลื้มคนอย่างอูมามิเนี่ยคนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อุ้มว่าน่าจะไปดูผิดอุ้มไม่เคยลง OnlyFans เพราะใน IG อุ้มหนักกว่า OnlyFans อีก คือ OnlyFans มันยังได้เสียตังค์ดูนะคะแต่
<laughs>
IG คือดูฟรี
ดูฟรี
ใช่
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ฟรีทีวีเลยทีเดียว
เขาถึงตั้งชื่อว่าปันสุขไง
ใช่ โอ้ย
เออ
จริงๆได้กุศลนะ
ชื่อนี่เขาตั้งเขาเอง
ใช่
กุศลแรงเชีย
สมัยก่อนดังมากถ้าเกิดว่าเปิดกล้องมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะปั่นให้ FC ได้ดูเลย
ปั่นจนช่วงหนึ่งช่องพี่ภูมิติดเหลือง
สมมติ
จนช่วงนี้ต้องได้เอาผ้ามาปิดไว้
ขออนุญาตให้พี่ดิวพาทัวร์หน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่า
เอาเลยครับ
ทัวร์รถเราเห็นมาเยอะแล้วแต่ว่าทัวร์เรือเนี่ยไม่เคยเห็นเลยมีของน้องโจ้ไปติดตามได้ที่ Life of Car BKK ใช่ไหมครับ
ออฟคา ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยที่เราเห็นเรือลำนี้นะครับ248 ล้าน US ดอลลาร์ครับทุกคน
โอ้โห
3 ชั้นด้วยกันนี่ครับ3 ชั้น
ไม่ใช่
อันนี้ชั้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ดิว
อันนี้เรียกไฟบิดครับ
ไฟบิดนะครับ
ไฟบิดก็คือเป็นเราก็มา hang out ข้างบนได้โอ้ยวิวดี มองไปเหมือนพาโนรามา
นี่โอ้ ไม่อยากจะพูดจักรู
<laughs>
โอ้ตรงนี้ถ้าเกิดแดดหมดก็สไลด์ออกได้เหรอครับ
ใช่ใช่มันปรับปุ๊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 บได้
ซันรูฟ
ใช่
งั้นขออนุญาตวิดีโอเชิญนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
สามารถที่จะลงไปชั้น 2ได้
ลงก่อนก็ได้ ต้องกด
ทั้งหมดนี้ก็คือ storage หมดนะครับ
พี่ระวังล้มนะระวังล้ม
อากาศดีก็มาขับเรือข้างบนรับลมเย็นๆช่วงไหนฝนตกก็ลงไปข้างล่างพี่ดูเช่นกันเลยครับ
ใช่ ครับผม พี่ภูมิระวังนะครับ
ได้ครับพี่ชั้นที่2เขาเรียกว่าชั้นนี้ชั้นอะไรครับ
ทำไมทุกคนดูนิ่งกันไปหมดเลย
เป็นไงครับสภาพเป็นไงครับสาวๆ
<laughs>
เอาแรงก่อนเอาแรง
เชิญเลยนั่งเลยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวลงไปข้างล่างอันนี้เขาเรียกว่าซาลูนก็เป็นส่วนพักผ่อนในแอร์มีโต๊ะทานข้าวมี
เดี๋ยว อันนี้เรา ครับ ก็เป็น ห้องรับแขกโซน
เออ
indoor นั่นแหละ
ใช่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 
โอ้โหนี่ก็คือเป็นทีวีแบบสไลด์ขึ้นสไลด์ลงก็คือถ้าโซน outdoor เน้นก็คือเด็กข้างหลังหรือว่าขึ้นไปชั้นบน
ถูกต้อง
เรือลำนี้กี่ห้องนอนครับพี่ดิว
สี่ห้องนอนครับ
4ห้องนอนเลย
สี่ห้องนอน
ก็คือจะอยู่ในชั้นล่างอีกทีหนึ่ง
ใช่
ทางไหนครับพี่ดิว
มาทางนี้ครับห้องนอนครับ
ขออนุญาตนะครับได้นอนค้างบ้างไหมพี่ดิว
นานๆทีพี่ วาย
ตอนนี้ก็กำลังเข้าจอดอยู่นะครับอาจจะมีการโครงเครงนิดนึง
ใช่ใช่อันนี้ห้องนอนหนึ่งรู้สึกมีคนอยู่ อ่า
อันนี้มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยไหมครับ
ใช่ใช่มีครับมีครับ
อันนี้ขออนุญาตชมนะครับ
เอาเลยครับเข้าเลยครับ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ en suite
ยิ่งใหญ่อลังการ
ใหญ่ ใหญ่ว่ะเฮ้ยหมายถึงห้องนอน
คุณถอดแล้วเหรอครับ
อะไร
คุณถอดแล้วเหรอ
เอาอยู่ในเรือกูจะไปบังแดดทำไม
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
โอ้นี่ master อันนี้ก็คือห้อง master นะครับ ใหญ่มากพร้อมกับห้องน้ำ นี่ his and her ด้วย sink 2 sink อาจจะแบบขอไม่ได้ชมรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีของส่วนตัวหลายท่านอาจจะมีกกน
<laughs>
ยาบ้าหรืออะไรอยู่แถวนี้ คร่าวๆกันแล้วกัน
ได้
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไป enjoy เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
กิน
สมควรแก่เวลานั้นแล้วค่ะ
โอเคครับไปครับ
We came to party all night long. Let's sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
ไปแล้ว
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลา bye bye
บายบายลาล่า
bye bye
บายบายโพ
bye bye
การกำหนดการมันเป็นยังไงครับ
กำหนดการเขียนว่าทุ่ม 15 นาทีการแสดงไฮไลท์
อ๋อ อ่านกำหนดการผิดครับทุกคนจริงแล้วเขาจุดพลุกันที่ภูเก็ตครับผม เราส่งโดรนไปดูครับทุกคน แต่ว่าทุกคนกำลังกลัวว่าโดรนมันจะมีโอกาสตกหรือเปล่า เฮ้ย นี่คุณนึกว่าพึ่ง ก็ถึงท่าปลอดภัยแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่ดิวมากนะครับพาไปเที่ยวพาไปครูซแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ
อืม
มีพลุแบบยอดอลังการที่พัทยานะครับผม
ใช่นัดกันโดยบังเอิญ
โอ้ ก็พี่ดิวตอนนี้ทำหนังสืออยู่ด้วยนะครับผมฝากด้วยกันเลยสำเร็จนอกกรอบซื้อที่ไหนนะพี่ดิว
<laughs> ร้านขายของชำทั่วไป
โอเคร้านขายของชำซุปเฮ้ย
<laughs> ร้านหนังสือทั่วไปครับ
มีหมดไหมพี่ดิว
มันหมดบ้างไหม
มีบ้างขาดบ้าง
ขาดบ้างอะไรบ้างใช่พิมพ์น้อยครับพิมพ์ทีละเล่มสองเล่ม
โอเค รอบที่5แล้วนะที่ออกมาทั้งหมด8เล่มแล้วนะครับเนี่ยเราด้วยนะครับก็ขออนุญาตนะครับ เป็น
ขอบคุณครับ
ของเล็กน้อยครับ
กล่องกระดาษค่ะ
ครับ ครับ
ของ
กล่องกระดาษว้าขอบคุณครับ
เราเคของเราเผื่อพี่เดียวเอาไปใส่เล่นน้ำ
อ่า
ใส่ ลงเรือ นี่
โอ้น่าใส่มาก
เธอเป็นทุนรองเท้าเรา
ยังเลยครับ
แต่เรือ250 ล้านบาท
โอ้เลย
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ภู
อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรยังไงอีกก็บอกนะครับเพื่อพาพี่ดิวไป
ตืดตืด
ทรมาน
เออ
เฮ้ย
ไปแบบสัมผัสแบบวิถีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะ
อ่า
ลองแนะนำมาดูแล้วเดี๋ยวพี่จะลองถามพี่ดิวว่าไหวหรือเปล่า
ได้ครับ
ได้พี่ดิววันนี้ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับพี่ครับ ฝากติดตามเพจแล้วก็ TikTok ของพี่ดิวด้วย
ครับผม
ตอนนี้ก็คือ2ช่องทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ดิวครับขอบคุณครับครับครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่า
นี่ทำไมมันกระพริบอ่ะ นี่ทำไมมันกระพริบอ่ะ ไป
เรือตำรวจป่ะครับ
ไปมึง
เรือตำรวจมาครับทุกคน อ๋อไม่ใช่อ๋อไฟ
ไม่มาแต่